ธรรมะ อรุณสวัสดิ์ รับวันใหม่ ในเมื่อเราทั้งหลายเชื่อเรื่องกรรม เชื่อในผลของกรรมแล้ว ชีวิตของเราก็ใช่ว่าจะปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม โดยการนั่งงอมืองอเท้า รอรับผลของกรรมที่ได้ทำไปแล้ว ก็หาไม่ ถึงแม้ว่าในอดีตเราทั้งหลาย ก็คงเคยได้ทำบาปไว้มากบ้าง น้อยบ้าง แต่ก็ยังไม่สายเกินไป ที่จะแก้ตัว ด้วยการทำกรรมใหม่ที่ดีๆ กรรมเก่าที่ทำไว้แล้วนั้น มันแก้ไม่ได้ ผ่านมาแล้ว แก้ไขไม่ได้ แล้วทำอย่างไร เราจึงจะบรรเทา หรือปลอดภัยจากบาป ที่เคยกระทำไว้แล้วในอดีต พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ว่า มีวิธีปฏิบัติสามประการดังนี้ ประการที่หนึ่ง ให้ตั้งใจว่าเราจะไม่ทำบาปชนิดนั้นอีก เช่น เราเคยฆ่าสัตว์ เราก็ตั้งใจ ตั้งเจตนาไว้เลยว่า เราจะไม่ฆ่าสัตว์ หรือเบียดเบียนชีวิตอื่นอีกแล้ว หรือว่าเคยลักทรัพย์ เคยโกง เราก็ตั้งใจเลยว่า เราจะไม่โกง ไม่ลักขโมยอีกต่อไป หรือเคยโกหกหลอกลวง ก็ตั้งสัจจะไปเลยว่า จะไม่ยอมประพฤติผิดอีกเป็นอันขาด พูดโดยย่อๆก็คือ เรามีเจตนาจะรักษาศีลห้าตลอดชีวิตนี้ ประการที่สอง ให้หมั่นทำบุญกุศลอยู่เป็นประจำ การทำบุญทำกุศล ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ให้เป็นอาจินกรรม บุญกุศลที่จะกระทำมีมากมายถึงสิบวิธี ซึ่งอยู่ใน บุญกริยาวัตถุสิบ ดังนี้ หนึ่ง ทานามัย ทำบุญด้วยการให้ทาน แบ่งปันสิ่งของ สอง ศีลมัย ทำบุญ ด้วยการรักษาศีล สาม ภาวนามัย ทำบุญด้วยการเจริญสมถะ วิปัสสนา สี่ อัปปจายนมัย ทำบุญด้วยการปฏิบัติอ่อนน้อมถ่อมตน ห้า เวยาวัจจะมัย ทำบุญด้วยการขนขวาย รับใช้ หก ปฏิทานมัย ทำบุญด้วยการแบ่งบุญให้บุคคลอื่น เจ็ด ปัตตานุโมทนามัย ทำบุญด้วยการยินดี ในความดีของคนอื่น แปด ธรรมัสสวนมัย ทำบุญ ด้วยการฟังธรรม เก้า ธรรมะ เทศนามัย ทำบุญ ด้วยการสอนธรรม สิบ ทิฏฐชุชุมกรรม ทำบุญ ด้วยการทำความเห็นให้ตรง บุญกุศลเหล่านี้ ต้องทำในชีวิตประจำวัน อย่างสม่ำเสมอ เท่าที่จะทำได้ หมั่นสั่งสมไว้มากๆ ก็จะเหมือน กับการเติมน้ำ บุญ ลงไปมากๆ เพื่อเจือจางความเค็มของเกลือ หรือบาป โดยไม่เติมเกลือเพิ่มลงไป ประการที่สาม ไม่ย้อนคิดถึงบาป ที่ได้เคยทำไว้แล้ว บาปอันใด ที่เคยทำแล้ว ก็อย่านำมาคิด นึกอีก จิตของเรา บางที มันชอบหวนไปคิดถึง สิ่งที่เราได้ทำไว้ เมื่อคิดไปแล้ว จิตของเรามันจะเศร้าหมอง ก็ควรต้องเปลี่ยนอารมณ์ไปทำอย่างอื่นซะ อย่าจับเจ้า เศร้าซึม อยู่กับเรื่องราวในอดีต ต้องคอยเตือนใจตนเอง สลัดความคิดที่ไม่ดีออกไป เช่น เปลี่ยนอารมณ์ไปฟังธรรม หรืออ่านธรรมะ หรือทำงานบ้านอะไรก็ได้ เจริญสติ ทิ้งความคิดเหล่านั้นไปเลย ด้วยการหมั่นทำเหตุสามประการนี้ได้ครบ ก็น่าจะเชื่อได้ว่า ผลก็คือ วิบากจะตามไม่ทัน เราก็จะรอดปลอดภัยจากวิบากเหล่านั้น หรือไม่ก็บรรเทาลงไป ซึ่งก็ดีกว่ารับเต็มๆ แต่บางทีในชาติต่อๆไป ก็มีโอกาสต้องรับวิบากเหล่านี้ เพราะวิบากอาจตามไปให้ผลต่อ จนกว่าเราจะบรรลุมรรคผลนิพพานนั่นแหละ ก็จะเป็นอโหสิกรรมกันไป ธรรมโมวาท โดยพระวิปัสสนาจารย์ ท่านเจ้าคุณ พระภาวนาเขมคุณ วิ หลวงพ่อสุรศักดิ์ เขมรังสี เจ้าอาวาส วัดมเหยง พระนครศรีอยุธยา